การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม เปิดเนื้อเรื่องมาก็จะเจอพระเอกแต่งชุดทหารยืนตากฝนอยู่หน้าหลุมศพ ก็การ์ตูนเรื่องนี้มันแนวล้างแค้นนี้ อารมณ์มันก็คล้ายๆการ์ตูนจีนเรื่องอื่นแบบพระเอกซ่อนความสามารถไม่เปิดเผยให้ใครรู้แล้วไปไล่ตบไก่ทีละตัวทีละตัวอารมณ์แบบมีคนมาหาเรื่องพระเอกแล้วก็แบบทำห้าวใส่อะแล้วพอรู้ตัวตนของพระเอกก็แบบ ขอร้องเอิมผมผิดไปแล้วไรประมาณนี้อะคือเนื้อเรื่องตอนแรกๆมันก็จะอธิบายแบบก่อนพระเอกจะไปเป็นทหารมันเป็นแบบเอิมพ่อพระเอกป่วยไม่มีเงินรักษาแล้วพระเอกก็ไปขอร้องลุงแท้ๆของพระเอก แบบยืนขอร้องอยู่หน้าบ้านแต่ลุงมันไม่ให้ยืมเงินประมาณนี้อะเอิมแล้วก็ไอ้คนที่ทำให้พระเอกมันไม่มีเงินก็ลุงของพระเอกนั่นแหละ หักหลังพ่อของพระเอกแบบยึดทุกอย่างไปหมดเลยเอาไปเป็นของตัวเองหมดแบบพ่อของพระเอกหมดประโยชน์กับมันแล้วลุงมันก็เลยไม่สนใจคร่าวๆก็ประมาณนี้อะ เอิมแล้วก็เปิดมาตอนแรกพระเอกมันก็มีคู่มั่นมารับด้วยนะตั้งแต่ตอนต้นเรื่องคู่มั่นเอิมหรือว่าภรรยาหว่าก็คล้ายๆกันแหละมังแต่คู่มั่นพระเอกก็ไม่รู้ตัวตนของพระเอกนะคือแบบ มันเป็นมายังไงอยู่ดีๆมาเป็นคู่มั่นกันอันนี้ก็ไม่รู้นะหรืออ่านไม่เข้าใจก็ไม่รู้สิอือแล้วก็นะคู่มั่นของพระเอกเรื่องนี้แบบแรกๆก็แบบอยากถอนมั่นกับพระเอกนะพอหลังๆเจอพระเอกชเทพเข้าหน่อยหลงเลย ฮ่าฮ่าเอิมแล้วก็เรื่องนี้มันออกแนวฮาฮาด้วยนะพระเอกมันชอบกวนๆเล่นลิ้นอะเอิมแล้วก็เห็นแรกๆพระเอกมีคู่มั่นนะแต่หลังๆเหมือนจะบวกเพิ่มมาอีกคนนะ คือแบบมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเวยแล้วแบบคือพระเอกกับคู่มั่นอยู่ในงานเลี้ยงไงแล้วแบบพระเอกมันไปคุยกับพวกคนรู้จักมันอะแล้วมันมีนักฆ่ามาจับตัวคู่มั่นมันไว้ แล้วแบบคือพระเอกมันจะทำให้นักฆ่าที่จับตัวคู่มั่นมันตกใจ พระเอกเลยไปจับตัวสาวที่อยู่ใกล้ๆมันมาจูบ แล้วแบบนักฆ่ามันตกใจแล้วก็โดนที่กระโดน แล้วแบบพระเอกก็เข้าไปถามคู่มั่นว่าเป็นอะไรไหม แล้วแบบคู่มั่นมันก็ตบไปทีหน้าพระเอกแบบเต็มเต็มห้านิ้วแบบพระเอกมันไปจูบกับคนอื่นไงแล้วก็งอเกินออกไปเลย เอิมแล้วก็อีกอย่างนะปกเรื่องนี้มันมีรูปพระเอกกับคู่มั่นแล้วก็มีรูปผู้หญิงอีกคนหนึ่งเวยคือแบบ ถ้าอยากรู้ก็ไปหาอ่านเอาละกันที่สรุปคร่าวๆก็คงประมาณนี้ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่ต้องก็ได้ บายบาย